ตูนะคะมาซ้อมปั่นจัก,กรยานนะคะวันนี้จะปั่นจักรยานสองล้อนะคะ <Wow. S 1> เป็นครั้งแรกสองล้อเป็นคนรั้งแรกนะคะ <Wow. S 1> เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าน้องกระตูจะกล้าปั่นแล้วก็ปั่นได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ <Wow. S 1> เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ได้ไหมค่ะมันได้หรือ,อยังคะไมาโอเคเก่งมากใครปุ้ตให้คะดิสเกิลกับแม่ค่ะพี่เติลกับแม่แล้วก็พอ่อใช่ไหมคะโอเคไม่กลัวแล้วนะเนาะทีนี้ก็สติ้งได้เลยนะคะ